อ่ะ เอาตัวหน้าไปก่อนทุกคนจ๋า เอาตัวหน้ารัฐบาลไปก่อนนะครับ เลขตัวไหนคู่ไหนที่ว่าใช่นะครับที่ทุกคนชอบนะ ให้พิมพ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อน นะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะ ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะครับชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาก่อนดังรัฐบาลนะครับเอาตัวหน้าไปดูก่อน อ่าตอนนี้นะครับคือคือผมอยากหูแห้งพี่น้องอยากรู้อยากรู้นะครับ ทุกคนได้เลขตัวไหน มาบ้างครับ ห้าอะไรครับ หายังพี่น้องหายังเอาเลขดังบ่ดังก็ผมก็สิเบิ่งจากทุกคนนี่แหละอ่าทุกคนพิมพ์เลขคู่ไหนมาเยอะผมก็จะ อ่าผมก็จะบอกว่าเลขคู่นั้นอ่ะมันมันดังเลยนะครับ เออ คือเอาอีหลีพี่น้องนะครับคือคือคือเลขดังอ่ะนะครับเลขดังคือมันมีเยอะนะครับดีไม่ดีอ่ะนะดีไม่ดีอ่าบอลแล้วก็สาธุเนาะนะครับก่อนดังคู่นี้นะ คำว่าดังคือซีดีนะครับทุกคนจะได้ไปเล่นง่ายๆหน่อยนะครับนะคำว่าดังคือซีดีนะครับ นะก่อนดังรัฐรัฐบาลงวดอ่างวด งวดประจำวันที่อะไรอ่ะ อ่าสิบหกเมษาเนาะสิบหกเมษายนนะครับงวดนั้นคือแปดห้าห้าแปดใช่ไหม แปดห้าห้าแปดนะครับนะงวดนั้นงวดนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าแปดห้าห้าแปดมันดังไหมนะครับมันดังบอนะครับแต่ว่าพอออกมาปึ๊บนะครับมีแต่คนว่าหาซื้อบ่ได้นะครับผมนะ นะมันมันมาจะเป็นอย่างนั้นล่ะพี่น้องนะครับเลขใดเป็นงามๆนะครับทรงงามๆเนี่ยนะครับดังเมิดพี่น้อง นะอ่าห้าเก้านะครับอ่าลูกน่ารักนะครับชอบห้าหกนะครับห้าหนึ่งจ้ะนะครับห้าแปดห้าสามห้าสองค่ะนะครับ ห้าสามห้าสามมีคนพิมพ์มาเยอะแล้วนะตอนนี้ ห้าสามกับห้าเก้านะครับ อ่า หายังพี่น้องหายังทุกคนคิดว่าห้าอะไรครับต้องเป็นห้าแปด ห้าแปดมาแล้วนะจะมาอีกเหรอ แต่ว่ามันงามครับนะแต่ว่าเลขสวยเลขสวยมากแต่แต่มันมาแล้วนะ อ่าตามอีกได้ครับนะรัฐบาล อ่า สองสามงวดนะครับออกออกแล้วออกอีกก็มีนะครับ อ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลยแล้วกันนะครับอ่ะทุกคนเมื่อทุกคนได้รับแนวทางแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่าง หน่อยนะนะ ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างหน่อยนะครับเมื่อทุกคนได้รับแนวทางแล้วนะครับลิงก์ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างนะครับจิ้มแล้ว พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมานะครับ อ่ะก่อนดัง รัฐบาลงวดนี้นะครับ เอา ก่อนดังครับแต่ว่าดังก็สิดี นะครับ บ่แม่นว่าผมเชียร์ให้ดังเด้พี่น้อง นะบ่แม่นว่าผมเชียร์ให้ดังเด้คือเลขมันดังอ่ะใครก็รู้ผมบอกเลยนะเบิ้งซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วนะครับเลขมันจะดัง นะ อ่า